สอนธรรมะแก่พระเจ้าประเสนทิโกศลตลอดเวลาอย่างครั้งหนึ่งเคยเถียงกัน เคยเถียงกับพระเจ้าประเสนทิโกศลคือพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยมีความเข้าใจว่าความรักนั้นเป็นความสุขพระนางมาริกาเทวีค้านบอกความรักเป็นความทุกข์ไม่ใช่ความสุขพระเจ้าประเสนทิโกศลก็เถียงว่าเป็นความสุขคนมีความรักเป็นคนที่มีความสุขเธอค้านว่าพระพุทธองค์ตรัสกับนางวิสาขาว่า คนมีรักหนึ่งทุกหนึ่งรักสองทุกสองมีรักถึงร้อยก็ต้องทุกถึงร้อยผู้ใดไม่มีรักผู้นั้นก็ไม่มีทุกข์เถียงกันอย่างเงี้ยไม่ยุติเธอก็ยกตัวอย่าง เธอถามพระเจ้าประเสนทิโกศลว่าพระองค์เนี่ยรักหม่อมฉันหรือไม่พระเจ้าประเสนทิโกศลบอกรักสิรักมากรักปานดวงใจทีเดียวเธอก็บอกถ้าหากว่าหม่อมฉันตายพระองค์จะเศร้าโศกหรือไม่เธอบอกเศร้าสิก็เพราะรักมากเนี่ยทำไมจะไม่เศร้า ทำไมจะไม่เสียใจทำไมจะไม่เป็นทุกข์เธอก็บอกนี่แหละที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ความรักเป็นทุกข์เป็นทุกข์ตรงที่ว่าเมื่อของรักนั้นพลัดพรากจากไปแล้วก็เกิดทุกข์พระเจ้าประเสนทิโกศลจึงได้ยอมเธอก็ชนะตลอดจนการเถียงกันการนำธรรมะมาสนทนาระหว่างเธอกับพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องและเธอเป็นมเหสีที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีช่วยพระเจ้าประเสนทิโกศลในการบริหารราชการแผ่นดินตลอดเวลาวันหนึ่งเกิดไปพูดปดครับและจากการพูดปดต่อพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยเพียงครั้งเดียวมุสาครั้งเดียว เมื่อตอนที่ประชวรหนัก เธอก็ นึกถึงบุญกุศลที่เธอได้ทำมาแล้วตลอดเวลาตอนประชวรหนัก นึกแต่บุญกุศล แต่ก่อนจะสิ้นพระชนจริงๆที่เป็นอาสันกรรมเนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่าครั้งหนึ่งเคยมุสาวาทต่อพระเจ้าประเสนทิโกศลซึ่งเป็นพระสวามีพอนึกถึงอย่างนี้ก็กลุ้มพระทัยขึ้นมาจะสารภาพจะพูดก็พระราชาประเสนทิโกศลมิได้อยู่ในที่นั้นแล้วเธอก็สิ้นพระชนซะก่อน เพียงแค่นึกถึงมุสาวาทที่เคยมุสาวาทมาครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้สารภาพบาปเหมือนกับพระยังไม่ได้ปลงอาบัติตายไปแล้วตกนรก แต่ตกนรกเพียง7 วัน 7 วันในมนุษย์นะ7 วันในมนุษย์นี่ก็ประเดี๋ยวเดียวในนรกเนี่ยเพียงแค่นึกถึงมุสาวาทนิดหนึ่ง ตกนรกอันนี้ท่านแสดงไว้ในธรรมบทอรรถกถานรกที่ตกนี่เป็นอวีจิมหานรกแต่เป็นอวีจิมหานรกที่เป็นบริวาร เป็นขุมเล็ก เสวยทุกเพียง7 วันเท่านั้นแล้วก็พ้น7 วันในโลกมนุษย์ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าบาปนั้นเกิดขึ้นเมื่อตอนเราใกล้จะตายเป็นอาสันกรรมเนี่ยมัน